สวัสดีค่ะ อยู่กับออมสินในช่วง Unbox the Picnic ในช่วงที่จะพาทุกคนมาเปิดกล่อง Unbox กันนะคะ มาดูกันว่าในเนี้ยจะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ว้าว อ๋อ ทุกคน อันนี้นะคะเป็นผงโรยข้าวนะคะ เป็นผงโรยข้าวของประเทศต่างๆ อันนี้นะคะจะเป็นของญี่ปุ่นนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสองรส ก็คือรสปลาโอนะคะกับไข่ ส่วนผงโรยข้าวประเทศต่อมานะคะ ก็จะเป็นของประเทศเกาหลี รส original กับรส spicy นะคะ แต่อย่าลืมว่าผงโรยข้าวชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเป็นผงโรยข้าว เราจะขาดข้าวไม่ได้นะคะ พี่ๆทีมงานของเราก็เตรียมมาแล้วทาดา มาเริ่มกันของญี่ปุ่นกันก่อนค่ะ เป็นรสปลาโอนะคะ จะมีกลิ่นปลาแบบชัดเจนมาก กลิ่นแบบกลิ่นทะเลเลยอะค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ คล้ายๆอาหารนกเลย หนูจะลองชิมเปล่าๆกันนะคะ เป็นคำเล็กๆ กลิ่นปลาจะชัดมากนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติที่แบบเค็มๆ เดี๋ยวจะมาลองกินกับข้าวกันดูนะคะ จะมีกลิ่นหอมของงานะคะ แล้วก็มีกลิ่นปลาด้วย แล้วก็จะมีรสชาติที่แบบเค็มๆหวานๆ พอกินรวมกับข้าวแล้วอร่อยค่ะ รสต่อมาที่หนูจะลองนะคะ ก็จะเป็นรสไข่นะคะ ไข่นะคะจะมีความสีแบบว่าเหลืองๆกว่า แล้วก็จะมีสาหร่ายผสมด้วยค่ะ พอหนูชิมเปล่าๆแล้วนะคะ รสไข่จะมีความแบบว่าเค็มน้อยกว่ารสปลาโอ ปลาโอจะเป็นเค็มนำเลยค่ะ อันนี้จะออกแบบว่าหวานๆเค็มๆ หอมสาหร่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกับข้าวกัน มันอร่อย มันดีค่ะ มันดี อันนี้คือหน้าที่อร่อยของหนูแล้ว หนูโดนทักมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะว่าแบบว่าหน้าอร่อยของหนูเหมือนแม่อร่อยอะทุกคน มันอร่อย อร่อยจริงๆ รสนี้จะมีความเค็มน้อยกว่านั้น แล้วก็แบบกลิ่นหอมไข่ แล้วก็มีความกลิ่นหอมสาหร่ายด้วย เรามาลองกันอันต่อไปกันเลยนะคะ รสเผ็ดกับรส original นะคะของประเทศเกาหลี อันนี้เป็นผงโรยข้าวที่ไม่เหมือนผงโรยข้าวค่ะ จะเป็นแบบสาหร่ายแล้วก็งาอย่างเดียว เป็นประมาณนี้ มาลองชิมกันดีกว่าค่ะ หนูว่าหนูน่าจะใส่น้อยไป มันเลยแบบว่าแค่เผ็ดอย่างเดียวค่ะ ยังไม่ค่อยมีกลิ่นอะไร เดี๋ยวหนูจะลองชิมเปล่าๆให้ดูนะคะ ก็จะมีความแบบมันๆเผ็ดๆ แล้วก็จะเป็นสาหร่ายจะออกแบบเค็มๆนิดๆ เหมือนใส่เกลือนิดนึงค่ะ รวมๆคือดีค่ะ จะมาลองของเกาหลีเป็นรส original นะคะ แทนแทนแทน จะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆอันเมื่อกี้เลยค่ะ ลองชิมกันนะคะ เหมือนกินสาหร่ายกับงาเลยค่ะ อันนี้ texture น้องจะออกแบบไม่เหมือนผงโรยข้าวอ่ะ เป็นเหมือนกินสาหร่ายเฉยๆ ส่วนรสรสชาติของน้องนะคะ ก็จะมีความแบบหวานๆเค็มๆ หนูว่ากินเปล่าๆอร่อยกว่า เออหนูลืมลองกินกับข้าวเลย เอาละลองลองลอง เหมือนกินสาหร่ายกับข้าวค่ะ จะมีความหวานๆเค็มๆนิดๆ ส่วนตัวหนูว่ารสเผ็ดอร่อยกว่านิดนึง เพราะมันจะมีความแบบเผ็ดอ่ะทุกคนหลังจากที่มีผงโรยข้าวของญี่ปุ่นกับเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูของประเทศเราบ้างดีกว่า ก็จะเป็นน้ำพริกของบ้านเรานะ นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นรสปลาดุกฟูกับกุ้งกรอบ มาเริ่มที่กุ้งกรอบกันก่อนดีกว่าค่ะ ตอนที่หนูแกะออกมาเนี่ยคือแบบว่ากลิ่นน้ำพริกตีจมูกเลย หอมมาก แล้วก็จะมีแบบ texture ที่แบบว่าแตกต่างจากอันอื่นนะคะ จะมีแบบว่ามีตัวกุ้งด้วย จะมาลองชิมกันเลยนะคะ เป็นแบบนี้ ลองชิมกันดูดีกว่าค่ะ ของไทยนะคะจะแบบว่าน้ำพริกกุ้งกรอบเนี่ยจะกลิ่นจะตีจมูกมากๆ แล้วก็จะมีรสที่แบบจัดจ้านกว่า อร่อยค่ะ จะถูกปากคนไทยเราอะเนาะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นน้ำพริกปลาดุกฟู นี่นะคะก็จะมีความแบบคล้ายๆกับปลาดุกฟูเลย เหมือนปลาดุกฟูที่เอามาอัดกระป๋อง อุ๊ย หนูได้กลิ่นแล้ว เมื่อกี้หนูเพิ่งได้กลิ่น กลิ่นจะออกแบบเหมือนปลาหมึกย่างค่ะ เดี๋ยวอันนี้หนูจะลองชิมเปล่าๆให้ดูก่อน รสชาติจะออกเค็มๆนะคะ แล้วก็แบบว่ากลิ่นคล้ายๆกับแบบปลาหมึกเลยทุกคน มันเป็นกลิ่นปลาหมึกเลย เผ็ดๆ เค็มๆ มันๆ หวานๆ แต่จะเป็นเผ็ดนำนะคะ จะมาลองกินกับข้าวดู อันนี้จะมีความเป็นแบบว่าปลาดุกฟูที่แบบไม่กรอบค่ะ แต่ว่ารสชาติแบบน้องจะออกโอเคเลยนะคะ แบบว่ามีความเผ็ด เผ็ดเหมือนที่แบบว่ารสชาติที่บ้านเราคุ้นเคยว่าเราชอบกันอะไรอย่างนี้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Unbox the Picnic ในวันนี้ที่มาในธีมผงโรยข้าวนะคะ ก็อาจจะมีอร่อยถูกใจใครหลาย ๆ คน ผงโรยข้าวเนี่ยก็มีแบบหลากหลายรสมากๆที่เป็นของญี่ปุ่นแล้วก็ของเกาหลี ก็อร่อยไม่แพ้ประเทศใดในโลกเลยนะคะน้ำพริกบ้านเราไปหาตำกันได้ อร่อยถูกปากคนไทยแน่นอนค่ะออมสินนะคะก็ได้อิ่มไปแล้วนะคะ สามารถกลับมารับชมได้ที่ช่อง Mono twenty-nine Music Station กด สองศูนย์สอง ผ่านกล่อง สาม บี บี Giga ที วี ที่นี่ที่เดียวค่ะ บ๊ายบาย